หล่อเร้าใจตรงสเปคมาก ยังคงรักษาระดับความคลั่งรักคุณสามีได้แบบไม่มีลดไม่มีน้อย และไม่มีแผ่วลงเลยจริงๆสำหรับป๊อก ปิยธิดาวิธิโรจน์นักแสดงสาวมากความสามารถ เมื่อล่าสุดเจ้าตัวได้นำเอาคลิปวิดีโอบางช่วงบางตอนจากรายการนอกแผนที่มาโพสต์แบ่งปันให้เหล่าแฟนคลับที่ติดตามช่อง TikTok โอ เอฟ เอฟ ที เอช อี เอ็ม เอ พี Official ต้องฟินจิกหมอน โดยที่เนื้อหาในคลิปดังกล่าวเป็นช็อตที่ป๊อก ปิยธิดากำลังเอ่ยปากรีวิวความเร้าใจของพนักงานหนุ่มสุดฮอตณบ่อพลอยแห่งหนึ่ง ด้วยสีหน้าท่าทางและ inner ที่ดูจะเป็นปลื้มเอามากๆก่อนที่กล้องจะค่อยๆถ่ายให้เห็นใบหน้าแบบชัดๆซึ่งก็ปรากฏว่าไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นตั๊กณภัสกรคุณสามีของเจ้าตัวนั่นเอง และถึงแม้ทั้งหมดนี้จะเป็นเพียงการเล่นมุกขำๆแต่ทว่าป๊อก ปิยธิดาก็ยังคง keep character อย่างต่อเนื่องแถมยังเอ่ยปากชวนให้อีกฝ่ายมาอยู่กรุงเทพด้วยกันซึ่งทำเอาตั๊กณภัสกรถึงกับเขินหนักทำตัวไม่ถูกกันเลยทีเดียว ขณะที่บรรดาแฟนคลับนอกจากจะทั้งฮาทั้งเอ็นดูในความรักของทั้งคู่หลังจากได้รับชมคลิปวิดีโอนี้แล้วในส่วนของยอดวิวก็ยังถล่มทลายทะลุหลักล้านเลยด้วย